สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับจุดเตาเข้าครัว เมนูวันนี้เราจะมาชวนทำปลาจาระเม็ดนึ่งซีอิ๊วทานกันค่ะ ปลาจาระเม็ดเป็นปลาที่มีคุณประโยชน์ อุดมไปด้วยโอเมก้า เหมาะกับคุณแม่ตั้งครรภ์มากๆ ทั้งยังช่วยบำรุงสายตาของลูกน้อยในครรภ์ มีโอเมก้า 3 สูง ซึ่งร่างกายสังเคราะห์เองไม่ได้ ต้องมาจากการรับประทานเท่านั้น แถมยังมีไขมันต่ำ ช่วยบำรุงตับ เสริมสร้างพัฒนาการระบบประสาทและสมอง โอเมก้า 3 ที่ถูกจัดให้เป็นไขมันมหัศจรรย์ เป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัว ที่ร่างกายเราสร้างเองไม่ได้ และเจ้าปลาจาระเม็ดนี้ก็มีโอเมก้า 3 ชนิดที่สูงกว่าปลาชนิดอื่นด้วยค่ะ ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยค่ะ เตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อย เรามาดูส่วนผสมในการทำปลาจาระเม็ดนึ่งซีอิ๊วกันเลยค่ะ ก็จะมี ปลาจาระเม็ด ขิง กระเทียม พริกชี้ฟ้าแดง คึ่นช่าย ต้นหอม ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำมันงา น้ำตาล พริกไทยป่น ดูส่วนผสมกันเรียบร้อย เรามาลงมือทำปลาจาระเม็ดนึ่งซีอิ๊วกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะวอร์มเตาถึงให้ร้อนก่อนนะคะ แล้วนำภาชนะลงไปวาง นำขิงหั่นแว่นลงไปวางเรียงบนภาชนะแบบนี้ค่ะ วางเรียงให้ทั่วภาชนะเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมหั่นสไลด์แบบนี้ค่ะ นำต้นหอมที่หั่นฝอยไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยคึ่นช่ายค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ จากนั้นก็นำปลาจาระเม็ดที่ทำความสะอาดเรียบร้อย วางลงไปเลยค่ะ แล้วก็โรยด้วยกระเทียมอีกทีนึงนะคะ นำกระเทียมโรยบนตัวปลาแบบนี้ค่ะ แต่งสีสันด้วยพริกชี้ฟ้าแดงค่ะ ตามด้วยขิงซอยค่ะ โรยให้ทั่วแบบนี้เลยค่ะ โรยบนตัวปลาจาระเม็ดนะคะ เวลานึ่งตัวขิงจะได้โชยกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ แล้วปลาจาระเม็ดก็จะได้ไม่คาวด้วยค่ะ หลังจากนี้เราก็จะนึ่งปลาต่อไปเป็นเวลา 20 นาทีนะคะ เพื่อให้ปลาจาระเม็ดสุกทั่วถึงกันค่ะ ช่วงระหว่างรอเราก็จะมาผสมน้ำซีอิ๊วราดปลาจาระเม็ดกันค่ะ เทซอสหอยนางรมลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ เติมความหอมด้วยน้ำมันงา เพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยพริกไทยป่นค่ะ จากนั้นเราก็จะมาคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ พอคนทุกอย่างเข้ากันดีแล้วประมาณนี้ก็ได้ค่ะ พักไว้ก่อนค่ะ ในส่วนของซีอิ๊วขาวเราจะใช้ยี่ห้อนี้ค่ะ เป็นซีอิ๊วหมักเกรดพรีเมียมนะคะ มีรสชาติออกเค็มกลมกล่อม หอมถั่วเหลืองมากๆเลยค่ะ หลังจากนึ่งปลาจาระเม็ดได้ที่แล้ว เราก็เปิดเตาถึงขึ้นมาได้เลยค่ะ หอมกลิ่นขิงกลิ่นขึ้นช่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็นำส่วนผสมที่เราผสมไว้นะคะ ราดบนตัวปลาจาระเม็ดแบบนี้ให้ทั่วเลยค่ะ นี่ค่ะ พอเราราดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ยกออกจากเตาถึงได้เลยค่ะ แล้วก็นำขึ้นช่ายที่เราหั่นเตรียมไว้นะคะ โรยบนตัวปลาแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ โรยลงไปเยอะๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมซอยค่ะ อีกหนึ่งเคล็ดลับความอร่อยของปลานึ่งซีอิ๊วค่ะ เทน้ำมันลงไปในกระทะแบบนี้ค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ ให้นำขิงทุบค่ะ เทลงไปบนน้ำมันแบบนี้ค่ะ เราจะทำการเจียวขิงนะคะ ให้น้ำมันมีความหอมยิ่งขึ้นค่ะ พอเราเจียวจนน้ำมันมีความหอมแล้วนะคะ ก็ให้ตักขิงขึ้นค่ะ นำน้ำมันร้อนๆนะคะ มาราดบนตัวผักให้ทั่วแบบนี้เลยค่ะ ก็จะทำให้ปลาจาระเม็ดนึ่งซีอิ๊วมีรสชาติที่หอมและมีความอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ แต่งสีสันด้วยพริกชี้ฟ้าแดงค่ะ แค่นี้เราก็จะได้ปลาจาระเม็ดนึ่งซีอิ๊วที่อร่อยและก็หอมมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เรามาดูกันค่ะ ตัวปลาจาระเม็ดไม่เละนะคะ นึ่งประมาณ 20 นาทีกำลังดีค่ะ ตักน้ำซีอิ๊วราดลงไปแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ หอมกลิ่นขิงแล้วก็ขึ้นช่ายมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ปลาจาระเม็ดนึ่งซีอิ๊วนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ หอมมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันเลยค่ะ รสชาติปลาจาระเม็ดนะคะ เนื้อหวานมากๆเลยค่ะ ทานคู่กับน้ำซีอิ๊วนะคะ รสชาติกลมกล่อม เค็มนิดๆ หวานหน่อยๆค่ะ หอมกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ ยิ่งกัดโดนขิงขึ้นช่ายต้นหอม อร่อยเข้ากันทีเดียวเลยค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ เมนูปลาจาระเม็ดนึ่งซีอิ๊วเป็นเมนูอาหารเหลาอีกหนึ่งเมนู ที่ทำง่ายๆทำทานเองที่บ้านก็ได้ค่ะ แถมมีประโยชน์และอร่อยอีกด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยค่ะ แล้วอย่าลืมกดติดตาม Facebook Fanpage จุดเตาเข้าครัวให้เราด้วย จุดเตายังมีเมนูอีกมากมายมานำเสนอ จะได้ไม่พลาดกันค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ